สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คำว่าวิบัติหามีไม่ คนทั้ง5ราศีจากนี้มีแต่โกยกับโกย คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน5ราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รายได้เป็นกอบเป็นกำตั้งแต่บัดนี้ยาวไปจนถึงข้ามไปปีหน้า 2567 กันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับราศีแรกที่เรียกได้ว่าดียาวๆเป็นช่วงกอบโกย นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ถัดมาราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ โดยคนทั้ง5ราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่าดวงดีตั้งแต่บัดนี้ ยาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีแต่รายรับเข้า ไม่มีรายจ่ายออกเลยนะคะ เกณฑ์การงานทั้งงานนอกงานใน จะนำพามาซึ่งรายได้แบบมหาศาล เป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งรายจ่ายจุกจิกกวนใจที่มีก็จะหมดไปแล้วค่ะ ส่งผลทำให้เกิดสภาวะการเงินที่คล่องตัวไปเรื่อยๆ หากไม่ได้ก่อหนี้เพิ่ม ก็จะมีเงินเก็บอย่างมหาศาล ยาวไปจนถึงปีหน้า 2567 สามารถจับเงินก้อนโตได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคนทั้ง5ราศีนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าดวงหมดเคราะห์ ได้รับรายได้มหาศาล ยาวไปจนถึงปีหน้า โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกหรือก็คือ3เดือนแรก รายรับเข้ามามหาศาล ปราศจากความลำบากตลอดทั้งปีแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 5 ราศีจากนี้ไปมีแต่โกยกับโกยนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ